สำหรับใครที่ไม่มีคนแคร์ก็ยังมีแกงที่แคร์คุณ วันนี้เสนอเมนูแกงแคกบ เมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ชอบทำเมื่อตอนเด็กๆนะครับแล้วเขียนใส่กระดาษติดข้างตู้กับข้าวว่าขากบเอาไว้ให้โนด เพราะว่ากลัวพี่สาวแย่งกินขากบเสี่ยงหมดน้องจะไม่ได้กินนะครับ วัตถุดิบก็มีผักแคพริกแกงนะครับ แล้วก็มีกบนะครับ ตั้งหม้อน้ำมันครับเอาพริกแกงครับกบลงไปพัดนะครับ เสร็จแล้วเติมน้ำนิดนึงครับ โรยใบบักคูด คั่วไปเรื่อยๆครับ จนกบเริ่มสุกครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ตามด้วยผักแคครับ ใส่ไปครับ จะมีใบผักแคบะเขือบะทั่วนะครับ ใบผักแคบผักละครับ ใบอย่างผักอย่างที่ชอบก็ใส่ลงไปเลยครับ พอผักเริ่มสุกนะครับเราก็ปรุงรสชาติความเข้มข้นของเราลงไปครับ ด้วยน้ำปลาร้าครับ ตามด้วยเกลือป่นชูรสรสดีครับ ลงไปครับ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปอีกนิดหน่อยครับ โรยหน้าท็อปปิ้งด้วยต้นหอมผักชีครับพริกแด้ครับ อ่อยลงไปเสร็จแล้วก็คนครับ เรียบร้อยเมนูแกงแคกบ ที่แฟนๆช่องครัวนายมาโนชขอเข้ามานะครับ อยากดูเมนูไหนแหมเม้นพิมพ์มาบอกได้เลยครับ